รีวิวฝ้าจางจากชลบุรีใน หนึ่ง เดือน สิบ วันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่ง เดือน สิบ วันที่ลูกค้าดูแลเห็นผลว่าฝ้าจางผิวดีขึ้น แล้ววันนี้เกดเองนะคะ ต้องบอกว่ารีวิวนี้ขอบคุณมากๆ ที่ส่งความสุขถึง สอง เด้งให้กับเราเลย เด้งแรกนะคะ ลูกค้าบอกว่าฝ้าจางแน่นอน คนที่มอบส่งมอบผลิตภัณฑ์ไปย่อมดีใจนะคะ ที่ผู้ใช้เห็นผล และเด้งที่สองลูกค้าบอกว่าพรุ่งนี้คือวันเกิด ทีนี้เนี่ยลูกถามแม่ว่าแม่อยากได้อะไรในวันเกิด แม่บอกเลยนะคะว่าอยากได้ชุดดูแลฝ้าชุดนี้ของKETHY เพราะแม่ใช้อยู่แล้วใช้ดี ทีนี้ลูกตัดสินใจตามใจแม่เลยโอนทันที ซื้อเป็นของขวัญให้แม่ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่ารีวิวนี้ประทับใจมาก ครอบครัวนี้น่ารักมากๆ ลูกเนี่ยดูแลคุณแม่แม้กระทั่งผิว หรือว่าความพึงพอใจของคุณแม่นะคะ เราเองก็เช่นกันค่ะ พรุ่งนี้ชุดดูแลฝ้าตรงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย แถมฟรีผ้าคลุมไหล่สวยๆที่เราจะจัดให้ไปเป็น Happy Birthday แล้วก็ Happy New Year ในเวลาเดียวกัน นี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ด้วย พร้อมคำอวยพรเล็กๆจากเราค่ะ ส่งความสุขให้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ผิวสวยเนียนใสไร้ฝ้า แล้วก็ไม่ต้องกลุ้มใจแล้วนะคะ เพราะว่าลูกน่ารักขนาดนี้ ผิวต่อไปก็ต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ กับรีวิวฝ้าจางที่ลูกค้าอนุญาตให้เราเนี่ยมารีวิวต่อ เราจะได้แบ่งปันเป็นประสบการณ์เพื่อให้คนที่กำลังลังเลสงสัยหรือว่าคนที่กำลังตัดสินใจไม่ถูกกำลังแพ้สารเลยจะทำยังไง วันนี้เกดอยากรีวิวเคสนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเคยใช้ของเราเมื่อปีกว่าๆแล้วก็หายไปค่ะปีกว่าๆตรงนี้ไปใช้ผลิตภัณฑ์มากมาย เน้นเรื่องของการลดฝ้า เน้นเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแต่มีจุดหนึ่ง point หนึ่งที่ลูกค้าไม่ได้ทำเป็นตัวที่ทำให้ฝ้ามันเพิ่มขึ้น กระเพิ่มขึ้น ลูกค้าบอกมาเลยทั้งกระทั้งฝ้าริ้วรอยหน้าแห้ง หน้าลอก ทาครีมทาแป้งไม่ซึมไม่ติดหน้า และปัญหาหนักเลยหน้าหมองคล้ำรอยดำเต็มเลยนะคะ จิตตก กลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงจากจุดตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เราไปใช้ครีมลดฝ้ามากมายหลายอย่าง มันจะทำให้ผิวเราบางลง ไวต่อแสง การทาครีมกันแดดไม่ได้ทาทุกวัน ทาเฉพาะวันที่ออกข้างนอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสารลดฝ้าพวกนี้เนี่ยผลัดเซลล์ผิวอยู่ตลอดเวลา ยิ่งบางตัวมีไฮโดรควิโนน อันนี้เป็นสารแรงเลย คุณจะฝ้าลดลงเร็วในช่วงแรก แต่ระยะยาวมันส่งผลว่าผิวบางลง ถ้าไม่ทาครีมกันแดด ฝ้าจึงดำขึ้น หน้าจึงคล้ำ ผิวจึงแห้ง อันนี้คือผลของมันเลยนะคะ และลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อชุดดูแลฝ้าของKETHYไปแก้ปัญหาตรงนี้เมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันนี้เดือนกว่าๆรีวิวมาว่าผิวหน้าดีขึ้นแล้ว ฝ้าจางลงแล้วใช้ยังไงบ้าง เกดบอกเลยว่าต้องงดหยุดพักหน้านะคะ งดใช้ทุกสิ่งอย่าง ครีมที่เป็นครีมเดิมตัวลดฝ้าทั้งหลาย หยุดก่อน และช่วงที่หยุดลูกค้าบอกกลุ้มเลยแห้งหนักกว่าเดิม สิวผดขึ้นมาด้วย ไม่ต้องตกใจค่ะ แต่เราต้องอดทน เพราะอันนี้คือสารที่มันผลักออกมา หลังจากนั้นพอเริ่มใช้ชุดดูแลฝ้าของKETHYจะตอบโจทย์ผิวแห้งก็จะดีขึ้น ด้วยตัวแรกเลยนะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYตัวนี้ลูกค้ารีวิวหลังใช้เลยว่า แต่ก่อนใช้เจลล้างหน้า หน้าแห้งมาก ไม่เคยใช้สบู่ ตัวนี้ทำให้ผิวหน้าเขานุ่มขึ้น และในสบู่มีสมุนไพรที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ใช้ไประยะหนึ่งต้องให้เวลาของมัน เพราะว่ามันไม่ใช่ยา ก็จะทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นสิวลดลงด้วยค่ะ จากตัวแรกก็มาบำรุง อ่า บำรุงด้วยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ เติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้ง ลดอาการแสบแดงแสบกล้านจากการที่เราโดนสารมา และใช้ร่วมกับกันแดดนะคะ เราเน้นย้ำกันแดดยังต้องทา ทาทุกวันและทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ด้วย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม จัดชุดนี้เซตนี้ไปหลังจากใช้ไป หนึ่ง เดือนกว่าๆผิวดีขึ้นแล้วค่ะ ต้องรีวิวตรงนี้เนี่ยขอเป็นกำลังใจกับคนที่กำลังดูแลฝ้าด้วยนะคะ สามารถปรึกษาหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่KETHY